โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ 13 เดือน 2 กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกจะเป็นถุงทรายช่วง 9:49 ถึง 11:49 ช่วงต่อไปก็จะเป็นฝนตกธรรมดานะครับ ช่วง 19:14 ถึง 21:14 นะครับ เราก็เข้ามาดูในเขตจับกันเลย ก็เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่ฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย เราย้ายลงมาดูกันต่อที่สภาพอากาศถุงทรายนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราย้ายมาดูที่เขตจับระดับสูงกันต่อเลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายลงมาดูสภาพอากาศถุงทรายนะครับโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย